เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลมะเขือแจ้จังหวัดลำพูนและใกล้เคียงต้องระดมรถดับเพลิงมาฉีดน้ำหลังจากที่เกิดไฟไหม้บ้านยกสูงชั้นเดียวครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะบริเวณ ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูนของนางเพชร ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับไฟได้ยินเสียงระเบิดขึ้นก็พบว่าไฟฟ้ายังไม่ตัดก็ต้องพากันถอยออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย หลังจากที่ดำเนินการตัดไฟฟ้าแล้วก็นำกำลังเข้าไปดับไฟอีกครั้งหนึ่งใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไหม้ไว้ได้ในวงจำกัด ตำรวจภูธรนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือได้เข้าตรวจสอบในจุดเกิดเหตุค่ะพบว่าภายในนั้นมีอุปกรณ์สำหรับการขุดบิตคอยน์กว่า สิบ เครื่องซุกอยู่ตามมุมบ้านเบื้องต้นสันนิษฐานว่าบ้านหลังเกิดเหตุมีการขุดบิตคอยน์หรือว่าแอบลักลอบใช้ไฟฟ้า เบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดความร้อนจากเครื่องบิตคอยน์ที่มีอยู่จำนวนมากเพราะว่าในบ้านนั้นตั้งเครื่องบิตคอยน์ไว้แต่ไม่ได้ติด แอร์นะคะประกอบกับช่วงนี้อากาศร้อนจัดก็อาจจะเกิดความร้อนสะสมจนเป็นเหตุให้เกิดไฟลุก มีการประสานทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าและตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาร่วมตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ